อยากจะบอกว่าอยากทำเมนูก๋วยเตี๋ยวคลุกนะวันนี้ แต่หน้าตาเขาออกมาจะไม่ค่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องเคราเราไม่ค่อยพร้อมเนาะคลุกตามมีตามเกิดเลยจ้า แต่ถามว่ารสชาติได้ไหมแซ่บอยู่เด้ออร่อยอยู่เด้อเอาเครื่องก็น่ารักจุ๋มจิ๋มอยู่จ้าเอาลงมือทำกันเลย อันดับแรกเราจะมาทำน้ำคลุกกันก่อนนะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำตาล น้ำปลาพริกป่นนะคะซีอิ๊วดำหวานแล้วก็น้ำมันหอย ปรุงให้ได้รสเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็เผ็ดนิดๆจ้า ก็มาต่อที่ไข่ต้มเลยนะจ๊ะ เราจะทำเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งก็จะมีไข่ต้มเนาะ ต้มสุกแล้วก็พักน้ำเย็นไว้ จากนั้นก็มาเจียวกระเทียมกับน้ำมันให้หอมใส่หมูสับลงไป เราจะทำหมูคั่วซีอิ๊วค่ะ ไว้เป็นเครื่องเคียงเนาะ พอหมูกึ่งสุกกึ่งดิบก็ปรุงรสด้วยนะคะ ผงปรุงรสหมู น้ำมันหอยน้ำตาลนะคะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ ก็เติมเป็นซีอิ๊วดำหวานลงไปเพื่อแต่งสีให้สวยงามจ้า สุกแล้วก็พักไว้เนาะ ต้มน้ำให้เดือดทีนี้เราจะมาลวกเส้นเล็กกันค่ะ ใครชอบเส้นแบบไหนตามสบายเลยนะ วันนี้เราจะใช้เส้นเล็กนะคะ น้ำร้อนจัดๆนำเส้นเล็กลงไปลวกแป๊บเดียวแล้วเอาขึ้นมาแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ การแช่ในน้ำเย็นแบบนี้จะทำให้เส้นเราไม่เละนะคะ แล้วก็ไม่อืดด้วยนะคะแช่ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำออกเนาะจากนั้นนะคะก็นำเส้นของเรามาพักในกระมังเติมน้ำมันพืชค่ะคลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน เพื่อไม่ให้เส้นเราติดตัวกันนะจ๊ะเส้นพร้อมไข่พร้อมหมูคั่วซีอิ๊วพร้อมน้ำคลุกเราก็พร้อมจะเอาลงมือคลุกกันเลยจ้ามาค่ะน้ำคลุกเรานะคะจะใส่ลงในเส้นมากน้อยแค่ไหนตามใจเราเลยเนาะจะแยกคลุกทีละจานหรือว่าคลุกเป็นกะละมังแบบนี้เลยก็ได้นะจ๊ะอ่ะปรุงค่ะปรุงไปคลุกไปนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ปรุงแล้วปรุงแล้วน้ำยำน้ำคลุกเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะรสชาติก็ได้กลมกล่อมพอดีแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะแบบนี้เลยเด้ออ่ะไข่ต้มนะจ๊ะเครื่องเคียงเครื่องเคราใครมีอะไรนะใส่ได้หมดเลยนะไข่ต้มไส้กงไส้กรอกหมูทงหมูทอดไก่ทอดอะไรได้หมดเลยตามใจตามที่เราต้องการเลยนะจ๊ะใส่ผงใส่ผักใส่นู่นใส่นี่ได้หมดทุกอย่างเลยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเอาจริงๆแล้วนะถ้ามีเต้าหู้ทอดนะกุ้งแห้งถั่วลิสงนะอันนี้คือผัดไทยเลยจ้ะแต่ความตั้งใจก็คือก๋วยเตี๋ยวคลุกแหละเนาะอ่ะออกมาหน้าตาก็พอใช้ได้อยู่นะจ๊ะแต่รสชาตินี้แซ่บเลยเด้อขอบอกจ้าลองทำกันดูนะ